ติงลิงติงลิงติงลิงติง ติงลิงติงลิงติงลิงติง อะตะอะติงติง มึงแน่ อันนี้ยังในฮูดังนี่ ยังในฮูดังนี่ โอ้ย น่าเกลียดมากเลย ป้าลุง น่าเกลียดมากเลย เอ้ย สบายดีป้าลุง สบายดี คนหากะตื่นนอน คนนอนตื่นสวยนี่ ตื่นมาแล้วไห้งากๆ โลดได้ ให้หมู่ไปเอา ย้านหมู่บ่ได้ยิน ตื่นมาแล้วก็พาวไห้ พาวเบ่งเสียงออกมา เว้ย เว้ย พาวเบ่งเสียงออกมาโลด ตื่นแล้วก็ได้ เออ เว้ย มึงแน่นั่น น้ำยังบ่ได้อาบ หน้ายังบ่ได้ส่วยอยู่ มาเข้ากล้องก่อนแหละ เอ้ย ยันขึ้น ยันขึ้น ยันขึ้นคักขนาด ตี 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 ถ่านหมดแหละ ได้แม่เอาถ่านมาใส่ให้ใหม่ ตอนแรกกุ้มให้นอน จักสินอนแนวใด บ่จักแนวนอน แม่ลิงก็เอาหัวมาทางนี้ คุณยายว่า เบิ่งแบบมันแน่ ว่าซั่น ต้องเอาขามายันนี่ ให้มันมีเสียงเพลงตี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  <laughs> แม่ลิงก็บ่ฮู้เนาะ ของมันบ่ได้เคยใช้เนาะ ตั้งแต่กับลิงลิงเนาะ ลิงลิงบ่ได้เคยใช้เด้ ลิงลิงบ่มี เนาะ อันนี้นะพิลึก อันนี้นะ ได้เกือบซุอย่าง เอ้ย ขอบคุณเด้อครับคุณยาย ซื้อให้บักหลา ซื้อให้บักหลาใหญ่นี่นะ บักหลาใหญ่ๆ นะ บักหลาใหญ่ๆ นี่นะ บ่แม่นบักหลาน้อยเด้นี่ บักหลาใหญ่ ลิงลิงน่ะบ่ได้เคยมีเด้อ แนวนี้หั้นเด้อ เจ้าน่ะโพดแหละเด้อ ลิงลิงมีแต่ล้ออันนั่งหั้นเด้อ สีชมพู สมัยแต่กี้หา โอ้ย เว้าให้บักหลา ไผสิได้เว้าให้เด้ ไผสิได้ว่าให้บักหลาเด้ โอ้ย บักหลาได้ของเล่นผู้ยันโด่งๆ โหน โหน ยับลงมาอีกนะแม่ ตัวของยับขึ้นเฮ้ย กินมือนั่น กินแต่มือ กินแต่มือนั่นบ่ เฮ้อ กินแต่มือนั่นบ่ เอ้ย มีแต่ขี้หูขี้ตากะอย่าพาว่าบักหลาเด้อป้าลุง บักหลาหังกะตื่น อีแม่บ่ทันได้อาบน้ำให้ มื้อนี้อยู่เฮือนสามแม่ลูก ถ้าพ่อถ้าแม่ไปนาเมิด ถ้าแม่ก็ว่าสิไปซอยอันเขาเจ้าเฮ็ดอันโฮงทานข้าวปุ้น ก็บ่ได้ไปซ้ำ คาออกนาไปจับงัวก่อน งัวหลุด งัวเข้าหลุด แม่ลิงก็ว่าสิไปในเมือง ไปซื้อของเนาะ ซื้อของมาเติม จักสิไปได้หรือบ่หนทางนี่ บ่อยากสิเว้าโลด สงสัยสิได้ขี่รถจักรแล้วไปเนาะ อันนั้นนะนะ อันนั้นนะนะ นะนะนะ อันน่ะ เฮ้ย เฮ้ย แซ่บบ่มือน่ะ เฮ้ย แซ่บบ่ บักหลา แซ่บบ่ พู้น พู้น ถีบ ถีบ มีถีบ จะแม่นแฮงขานะ จะแม่นแฮงขานั่นนะ ปะ ปะ ขี่รถปะ บึน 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 ปะ ขี่รถปะ ขับรถเบิ่งดู บึน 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 พู้น ถ้าแม่ใหญ่มาก่อน แม่จั่งสิไปซื้อของเนาะ ถ้าแม่ใหญ่มาก่อน เอ้ย แม่ลิงก็สิไปหาเกียมเครื่องเกียมของไว้เนาะพี่น้อง เฮ็ดโรงทานมื้ออื่น กาแฟชาเขียวเนาะ แม่ลิงสิเฮ็ดเป็นน้ำเนาะ เป็นน้ำที่แม่ลิงถนัด ที่แม่ลิงเฮ็ดเป็นเนาะ เฮ็ดเป็น เฮ็ดแบบเฮ็ดผู้เดียวก็ได้เด้ มันจั่งบ่ได้แบบมีหมู่หลายคน เฮาเฮ็ดกาแฟ เฮาเฮ็ดผู้เดียวได้ ก็เลยเอาที่เฮาถนัด ถนัดนี่ล่ะเนาะ ลงไปแจก จั่งไปแจกกันหลายคน ก็จั่งสิมีหยังแหน่นำ มื้ออื่นจักไผสิเฮ็ดหยังแหน่ ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิมีโฮงทานหยังแหน่ มีหลายบ่เนาะ เพราะว่าเทื่อพระมาอันนี้ก็คือแบบเป็นเทื่อแรกหั้นนะเนาะพี่น้อง เป็นเทื่อแรก หาก็มาเทื่อทำอิด ก็เลยมีโฮงทานเกิดขึ้นเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่ มีหลายมีน้อย ถ้าชมนำกันเนาะ แล้วแต่ศรัทธา ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณเด้อ ขอขอบพระคุณคุณตาคุณยาย ขอขอบพระคุณแม่เนาะ ขอขอบพระคุณแม่ทางอันต่างประเทศนำเนาะ ที่อันเฮ็ดโรงทาน อนุโมเฮ็ดโรงทานเนาะ เป็นเจ้าภาพโรงทานนำกัน แล้วก็คุณตาคุณยายก็เป็นอันเจ้าภาพโรงทานนำแม่ลิงคือกัน แล้วก็ร่วมทำบุญสร้างสิมเนาะ 1,000 บาท แล้วก็เป็นเจ้าภาพโรงทานก็ 1,000 บาท แล้วก็แม่ทางต่างประเทศก็เป็นร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน 2,000 บาทเนาะ แล้วก็หมู่น้องนี่แหละ เพิ่นอยู่ฝั่งไทยก็ฝากมาทำบุญสร้างสิม 500 เนาะ 500 แล้วก็เป็นเจ้าภาพโรงทาน 500 เนาะ ขอขอบใจ ขอขอบพระคุณสู่ผู้สู่คนเนาะ เอาบุญนำกันเนาะลูกเนาะ เอาบุญนำกันเด้อ มีโอกาสดีๆ ได้ร่วมทำบุญนำกัน ก็มื้ออื่นนี่แหละเนาะ สิได้ มื้ออื่นนี่สิเป็นสังฆทานตอนเพลพี่น้อง ตอน 10 โมง 11 โมงแล้วเนาะ พอดีมีเวลาเฮาได้เฮ็ดกะเกียมลง แม่ลิงก็สิตื่นเฮ็ดแต่เช้า แล้วก็สวยๆ มาแล้วก็เกียมลง จักสิไปอยู่ฮ่มไสแหละ นัดกันกับอำมาลาอยู่ หาอยู่ฮ่มจองโต๊ะเผื่อกันอีกเนาะ <laughs> อำมาลาก็สิเข้ามาเฮ็ดโฮงทานคือกัน เอิ้นเนย บักหล่าเด้ซะ บักหล่าอยู่เฮือนบ่ลูกเอ้ย บ่อยู่เด้นี่ สิอยู่หรือบ่อยู่ บักหล่าอยู่เฮือนบ่ ข้อยว่าย้านบ่อยู่อยู่นี่ บ่ ข้อยว่าย้านบ่อยู่อยู่ โอ้ย บักหล่าอยู่เฮือนบ่ อยู่เฮือนบ่ลูก ย้านอยู่นำพ่อใหญ่อยู่แนวนี้นะ ไผเด้สิเอาเด้ เนาะ ย้านอยู่นำพ่อใหญ่อยู่ เบิ่งคักแหละ ย้านได้อยู่นำพ่อใหญ่แท้ๆ แม่ใหญ่ก็สิเฮ็ดพาข้าวลงวัด อยู่นำไอ้ลิงบ่ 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 เอ้ย บักหำบ่อยู่ได้ บักหำก็สิไปเอาบุญคือกันบ่ลูก เออ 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 บักหำก็สิไปเอาบุญคือกันบ่ ลงวัดบ่ เอ้ย เฮ้ย บักหำก็อยากไปเอาบุญคือกันเนาะ อยู่นำพ่อใหญ่เด้อ อยู่นำพ่อใหญ่เด้อ ว่าแล้วนะ บูดนะงอเขา นี่ ไอ้ตะเอะ ไอ้จะเอะ จะจะ จึงจึงจะ จะจึงจึงจะ จะจึงจึงจะ ตะเอะ ติ๊กจะ ติ๊กติ๊กติ๊กตะ เออ เออลิงจักอยู่ไสล่ะ เออลิงนะ บ่แม่นลอยไปละบ่ อะตะตะ อยู่เฮือนสองสามแม่ลูกนี่นะ เอ้ย เฮ็ดจั่งใดดีเว้ย เฮ็ดจั่งใด <laughs> เอา มันไห้ ไห้เฮ็ดหยัง ให้อุ้มบ่ จักหน่อยหัวถึกนะ ยันขึ้น ยันขึ้นนะ มาฮอดนี้ก็ขอปิดคลิปเลยเด้อป้าลุง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องบักหลาแหน่เด้อ เนาะ ก็ขออนุโมทนา ขอนำคุณตาคุณยาย พ่อแม่สุผู้สุคนเนาะ ที่ร่วมทำบุญ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปเด้อ หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเลื่อมหน้าเนาะ สาธุเด้อลูก อาสาธุ อีแม่ก็เว้าบ่เป็น สาธุเนาะ ไปละพี่น้อง สบายดี สบายดี